ทีนี้ท่านผู้ชมมาดูพนันออนไลน์กันบ้างกับคดีมาเก๊า888 ความคืบหน้าหลังจากที่ตำรวจไซเบอร์ได้ขอศาลออกหมายจับนายบิ๊กนะฮะที่เป็นหนึ่งในพี่น้อง4 บอปรากฏว่าล่าสุดฮะท่านผู้ชมผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์พลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครบัญชาบอกว่าผู้ต้องหา4 รายจากที่ออกหมายจับล่าสุด7 รายด้วยกันเนี่ยนะฮะรวมไปถึงนายบิ๊กหรือว่านายกิติพงษ์ขจรบุญถาวรแฟนสาวของนายบิ๊กหนีออกนอกประเทศไปแล้วตั้งแต่เดือนมกราคมตั้งแต่วันที่ 16 มกราคมนะฮะ
7 คนก็ให้เจ้าหน้าที่ casing อยู่นะครับว่าแล้วก็ ทราบว่า2คนคือตัวบิ๊กกับแฟนเนี่ยเขาไปตั้งแต่แรกแล้วเขาเดินทางไป ล่วงหน้าแต่แรกแล้วยังไม่กลับมานะครับอีก2คนอยู่ตามชายแดนเนี่ยก็ออกไปประเทศเพื่อนบ้านนะครับก็เหลืออยู่ในประเทศไทย3คนนะครับมีการ ปิดมือถือไปคนหนึ่งอีก2คนเนี่ยชุดปฏิบัติการกำลัง casing อยู่ก็เชื่อว่าน่าจะได้ตัวยังไม่ได้รับนะเพียงแต่ว่า ถ้าขั้นตอนเราก็ดูสักวันสองวันถ้าไม่มาเราก็ส่งอย่างที่เรียนนะครับก็ส่งไปที่ตท. เพื่อพิจารณาในการออกหมายแดงครับ
นี่นะฮะทางพลตำรวจโทวรวัฒน์ก็บอกนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยจาก7 รายที่ออกหมายจับ4 รายหนีออกนอกประเทศไปแล้วอย่างบิ๊กกับแฟนเนี่ยนะฮะออกนอกประเทศไปตั้งแต่16 มกราคมมีผู้ที่ดูแลอู่รถหรูให้กับเบนซ์เดมอนกับผู้ติดตามอีก1 รายหลบหนีผ่านชายแดนประเทศเพื่อนบ้านไปก่อนหน้านี้แล้วในขณะที่อีก3 รายเชื่อว่ายังหลบหนีอยู่ในประเทศมีคนหนึ่งฮะปิดโทรศัพท์ไปแล้ว3 คนนี้ทางพลตำรวจโทวรวัฒน์บอกว่ามีความเกี่ยวข้องทางด้านการเงินเป็นลักษณะของบัญชีม้าระดับสำคัญหากภายใน 2-3 วันนี้ยังไม่มีการประสานเข้ามอบตัวก็จะทำหนังสือถึงกองการต่างประเทศขออนุมัติหมายแดงต่อไปสำหรับการทำสำนวนนะครับทางผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์เชื่อว่าจะแล้วเสร็จทันในช่วงเวลาที่กำหนดแล้วรอการสอบปากคำพยานรายสำคัญอีก1รายนั่นก็คือคุณดิวอริสราที่จะเดินทางกลับมาในวันที่ 16 มีนาคมที่จะถึงนี้แล้วก็ต้องประสานนะฮะกับทางทนายของคุณดิวก่อนนี่นะครับทีนี้ในส่วนที่มีการกล่าวหาประมาณว่าชุดทำงานคดีมาเก๊า888 เจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์เองบางนายเนี่ยอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ซะเองทางพลตำรวจโทวรวัฒน์ในฐานะผู้บังคับบัญชาบอกว่าไม่ได้รู้สึกหนักใจหรือกังวลใจอะไรนะฮะเพราะว่าก็มีการมอบรายชื่อที่อย่างคุณอัจฉริยะแฉใช่ไหมฮะให้กับทางจเรตำรวจไปดำเนินการตรวจสอบทางขั้นตอนใครผิดก็ว่าไปตามผิดดีซะอีกที่ให้จเรตำรวจซึ่งเป็นหน่วยกลางเข้ามาทำการตรวจสอบนี่ก็คือสิ่งที่ทางผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์บอกนะฮะว่าเหมือนกับเป็นการกวาดบ้านไปในตัวครับ